ปากน้ำโพห่างจากบางกอกเพียง สองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตร เป็นเมืองที่ถูกกล่าวขานว่าอาหารทั้งหวานคาว เป็นที่ประทับใจของผู้มาเยือน สามารถเลือกชิมได้ทั้งวันยันสว่างตามย่านการค้าและริมน้ำ ซึ่งหมายถึงตลาดริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกที่กลางวันจำหน่ายเสื้อผ้า ส่วนกลางคืนจำหน่ายอาหารหลากหลาย ตั้งแต่สะพานป้อมหนึ่งจนถึงตลาดสดเทศบาลหากกล่าวถึงนครสวรรค์ที่มีสัญลักษณ์ของจังหวัดเป็นรูปวิมานสามมุกลอยบนม่านเมฆ ถนนภายในตัวเมืองยังถูกขนานนามคล้ายกับอยู่เมืองสวรรค์ เช่น ถนนโกสี ถนนสายหลักสายแรกของเมืองปากน้ำโพ ที่หมายถึงพระจันทร์ผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์ ถนนสายนี้ทิศเหนือถึงวัดไซ ทิศใต้ถึงวัดนครสวรรค์ ไปบรรจบสวรรค์วิถี บริเวณธนาคารกรุงไทย เป็นเส้นทางสายพาณิชย์ สองฝั่งเป็นร้านค้าที่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนถนนสวรรค์วิถี หมายถึงเส้นทางบนสวงสวรรค์ เริ่มจากป้อมหนึ่ง ยาวไปจนถึงตลาดสะพานดำ ถนนมาตุลี ที่หมายถึงมารดาผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่ไพศาล ประดุจแผ่นฟ้าหรือแดนสวง เริ่มจากบริเวณป้ายต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านแยกไกลลาด มุ่งทิศตะวันตก ผ่านที่ว่าการอำเภอเมือง โรงเรียนชาย ศาลหลักเมือง ไปบรรจบกับถนนพหลโยธินตรงแยกเวียงดอยถนนอัฐกวี หมายถึงกวีผู้มีความสามารถ เริ่มจากถนนโกสี ตรงแยกไปรษณีย์ ผ่านวัดโพธาราม ขนานกับถนนมาตุลีไปทางตะวันตก ผ่านโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ไปบรรจบกับถนนมาตุลี บริเวณหน้าเทศบาลนครนครสวรรค์ ถนนอารักษ์ หมายถึงเทวดาผู้ปกปักรักษา เชื่อมระหว่างถนนมาตุลีบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมือง ไปจรดถนนอัฐกวี บริเวณโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ถนนดาวดึงส์ ชื่อสวรรค์ชั้นที่สองของสวรรค์ทั้งหกชั้น เชื่อมต่อจากถนนสวรรค์วิถี ผ่านแฟรี่แลนด์ จนถึงหน้าวัดคีรีวงศ์ นอกจากนี้ ชื่อถนนในนครสวรรค์ยังมีอีกหลากหลาย เช่น ถนนสุชาดา ถนนเมขลา ถนนจุฬามณี ถนนสุนันทา ถนนรามสูร ถนนอรชุน ถนนเทวัน ถนนหิมพานต์ ถนนไกลลาดถนนอมรินทร์วิถีเป็นต้น เมืองนครสวรรค์ นอกจากถนนสายต่างๆที่ปรากฏชื่อดังสวงสวรรค์แล้ว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังขนานนามนครสวรรค์ว่าเป็นสวรรค์ของนักชิม มีอาหารหลากหลายทั้งในตัวเมืองและอำเภอรอบนอก มีให้ชิมตั้งแต่รุ่งสางจนถึงสว่างของอีกวัน ผ่านไปเที่ยวทางเหนือ แวะนครสวรรค์สักเดียว เพื่อเที่ยวทำความรู้จัก เมืองสี่แคว แผ่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชร ปลารสเด็ด ปากน้ำโพ seubsak nakarat สวทนครสวรรค์รายงาน